สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ ผมจะมาทำคลิปสรุปเด่นบนเม็ดเดียว เด่นล่างเม็ดเดียว โค้งสุดท้ายก่อนเลขออก หนึ่ง วันนะครับ ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องมื้อนี้ครับผมเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ครับ สิบห้า แล้วครับผมเนาะ พรุ่งนี้ สิบหก นะครับ เลขออกครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผม เผื่อมี เอฟ ซี ทางช่องครับ ท่านใดสนใจบูชาครับผมเนาะ ธูปเสี่ยงทายครับ พร้อมคาถาบูชานะครับผมเนาะ นี่ครับ สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะครับ เบอร์นี้เบอร์เป็นน้องคำแพงนะครับ นี่ครับ สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก ครับ ธูปเสี่ยงทายหลวงปู่ศิลานะครับผมเนาะ โอเคครับผม พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับมาดูนะครับผมเนาะ ล่าสุดครับของ เอฟ ซี โคราชนะครับ เพิ่นวาครับผมเนาะ ถ้าออกตัวนี้ทัพหัสฝากบอก เอฟ ซี ทางช่องด้วยนะ ถ้าออกตัวนี้นะ พี่ถูกเป็นล้านนะครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมของ เอฟ ซี โคราชนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี โคราชนะครับ ศูนย์ห้า เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ศูนย์ห้า เน้นบนนะครับ กลับด้วยนะครับ นี่ครับ ล่าสุดครับของ เอฟ ซี โคราชนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูสรุปเด่นบนดีกว่าในช่องผมครับ สรุปเด่นบนนะครับ สรุปเด่นบนในช่องผมตรงกันเยอะมากก็คือ เลขตัวไหนเอ่ย นี่ครับ ตรงกันนะครับ มีเลขล็อกจากกทมนะครับ ห้าเจ็ดห้าแปด ครับ แม่สารคาม ห้าแปด ครับ แล้วก็ เอฟ ซี ภูเก็ตครับ ก็ ห้าแปด นะครับ แล้วก็มีเลขวิ่งเชียงใหม่ครับผมเนาะ ก็ ห้าแปด นะครับ นี่ครับ สรุปตรงกันที่บน ห้าแปด ตัวเดียวนะครับ ส่วนล่างรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ ส่วนล่างรอแป๊บหนึ่งนะครับ สรุปเลขดังในช่องผมนะครับ บนล่างนะครับ สรุป เลขดัง ในช่องผมนะครับ สรุปเลขดัง ครับผมในช่องผมอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับ บนครับ บนนะครับ บน บนนะครับเด่นที่ห้านะครับบนครับ สรุปบนนะครับเด่นที่ห้านะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ภูเก็ตศูนย์กับห้าปทุมธานีสี่กับห้า เลขวิ่งเชียงใหม่ห้ากับหนึ่งเลขล็อกจากกทมห้าของพหัสของผมเองครับสี่กับห้าครับแม่สารคามก็ให้มา ห้าครับผมเนาะเลขวิ่ง สนามบินน้ำก็ห้าครับแล้วก็เลขวิ่งสงขลาก็ให้ห้านะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมเนาะ แปดสำนักในช่องผมครับเทใจให้ห้าเม็ดเดียวนะครับผมเนาะ ก็คือว่าบนครับเด่นที่ห้าครับ บนครับเด่นที่ห้านะครับ เลขดังในช่องผมนะครับ ห้าแปดเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ห้าแปดเม็ดเดียวนะครับเลขดังในช่องผมนะครับสำหรับบนนะครับ มาครับผมมาดู ล่างดีกว่าครับผมมาดูล่างครับผมเนาะมาดูล่างดีกว่าครับ สรุปเด่นล่างครับสรุปเด่นล่างครับผมเนาะนี่ครับสรุปเด่นล่างครับ แม่กทมครับ เก้ากับศูนย์ เอฟ ซี ภูเก็ตเก้ากับเจ็ดครับแม่สระบุรีเก้ากับศูนย์ของผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับ ของเชียงใหม่เก้ากับศูนย์ครับ ปู่สามแปด เก้าเม็ดเดียวออนละแปลเก้าเม็ดเดียวครับเลขวิ่งสงขลาก็ให้เก้ามานะครับแล้วก็ เอฟ ซี นครพนมก็ให้เก้ามานะครับนี่ครับ สรุป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับผมเนาะ สรุปเก้าสำนักดังนะครับผมในช่องผมนะครับ นี่ครับเทใจให้ที่เก้าเม็ดเดียวครับผมเนาะล่างฟันธงที่เก้าครับ ล่างฟันธงที่เก้า ล่างครับ ฟันธงที่เก้าครับ สรุปเลขดังในช่องผมอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับผมเนาะ นะครับผม มีเก้าอะไรบ้างที่ว่าดังในช่องผมครับ นี่ครับ หนึ่งสำนัก ล่างนะครับมีของปู่สามแปดครับผมเนาะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าครับผม เห็นไหม แล้วก็ของอรับแปลครับเก้าสี่ เก้าหกครับ ของ เอฟ ซี ภูเก็ตครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าครับ ของเลขลับสงขลาครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ นะครับ เลขวิ่งเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวครับ เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ แล้วก็ลุงโชคดีนะครับ สี่เก้า ครับผมเนาะ ห้าเก้าหนึ่งเก้า ครับ ล่าสุดครับของอาจารย์ต้อยนะครับให้มา เก้าสี่ นะครับผมเนาะล่างนะครับผมเนาะเด่นล่างงวดนี้ในช่องผมนะครับ สรุปให้คือ เก้าสี่ เม็ดเดียวครับผม เก้าสี่ เม็ดเดียวนะครับ เลขดังในช่องพหัสนะครับ นี่ครับ เลขดังในช่องผมนะครับ ลงวันที่ สิบหกทับสองทับหก แปด นะครับ สิบหกทับสอง ทับหกแปด ครับผมเนาะมาครับผม มาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอนะครับ สรุปเลขดังวันนี้วันที่สิบห้าครับผมเนาะเลขดังในช่องผมหรือว่าทางช่องพหัส channel นะครับบนครับเด่นที่ห้าครับห้าแปดเม็ดเดียวนะครับ ล่างเด่นที่เก้าครับ เก้าสี่ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นี่ครับ สรุปเลขดังบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวทางช่องพหัส channel นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ